กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นภายในและก็ทางต่างประเทศเนาะ ก็ขอกราบสบายดีก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารดา สาวเซโนอีกแล้วมันพี่น้องเนาะโดยพบพ่อกันในมานี่พี่น้องเนาะ ก็คือเสียง แบบอยู่ในถ้ำอยู่ในหูนะพี่น้องเนาะ <laughs> ซึ่งมื้อนี้เนาะสารดาก็ลงมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนคือเก่าพ่อพี่น้องเนาะก็สารดาก็ เฮ็ดมาหลายมื้อหลายวันเติบแล้วพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันสำเร็จเนาะโดยยังบ่ทันแล้วนั่นเองพ่อพี่น้องเนาะก็คือเฮ็ดหัวอ้อมหนองสะอ้อมสวนหนองปลาพี่น้อง ปลูกผักแล้วก็ปลูกพริกเนาะ แล้วก็ปลูกอัน มักทั่วมักแตงแล้วก็มักสะดีมักมูน้ำก็มีอยู่หัก บ่หลายเนาะมักมูก็ประมาณซาปลายคุมพี่น้องเอ้ย มักสะดีก็ประมาณซาปลายคุมเลยเนาะแล้วก็มักแตงก็ มักแตงมักทั่วก็ อย่างละอย่างละคู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันดองยาวเนาะเฮ็ดรองยาวพี่น้องเนาะ โดยก็ ก็ เลยลงมาเฮ็ดหัวพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่า หัวอันเก่าหันมันมันหักมันเพเนาะก็คือ มันเป็นไม้เนาะไม้กะมันปวกกัดแน่มอดกัดแน่มันกะหัวหมุนแล้วกะ หักพ่อแม่พี่น้องเนาะ มักสดีกะ เริ่มเน็บพักแล้วล่ะพี่น้องเนาะมักแตงมักทั่วหันหากะเพิ่งปลูกเนาะเพราะว่าทางสารดาเพิ่งสิเสียหญ้าแล้วบางหันพี่น้องเนาะ ค่ะหลายคนอาจจะเห็นพี่น้องเลยแต่ว่าสารดากับเราลงในคลิปยาวพี่น้องเนาะนะอยู่ในคลิปสั้นพี่น้องเนาะ กะช่วงนั้นสารดาลงมาเสียหญ้าพี่น้องเลยเนาะ กะ อันบริทายให้เบิ่งพี่น้องเลย โอ้ บ่มีขากล้องแบบบ่มีน้ำพักน้ำแรงอยากถ่ายคลิปพี่น้องเลยเพราะมันบ่มีบนตั้งอะไรกับบ่มีบนหยังเนาะมือจับแบบสิพี่น้องเลยมันก็ปวดแขนตอนนี้ก็สารดาเปิดคลิปนี่ก็สิอยู่ในโกนเตาพี่น้องเนาะหรือว่าโกนเตาถ่านนั่นเองเพราะว่า อยู่ข้างนอกลมลมแท้ลมบ้าไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวสารดาสิพาออกไปชมพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็เลย มันมาเปิดคลิปอยู่ในโกนเตาพี่น้องเนาะโกนเตาสาวพ่อพี่น้องกันเตาเพิ่นก็ใหญ่ๆเลยพี่น้องเนาะผู้ เข้ามาอยู่ในนี่หันบ่เห็นฮอดลมพ่อแม่พี่น้องเนาะลมบ่พัดจักเม็ดแต่ว่าอุ่นดีพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่านอนก็คือสิรับดีอยู่พี่น้องแต่ว่าย่านแต่มันดุลงมาชั้นเทิงเนาะ <laughs> บ่ได้แล้วพี่น้องเนาะ <clears throat> อันนี้ก็เฒ่าพ่อเพิ่นเพิ่งสิปั้นไปพี่น้องเนาะ เพิ่นก็โอบหนาแล้วพี่น้องเนาะ ตอนตอนที่เอาเข้านี่ก็ป้าดโทษพี่น้องเลยพวก อันนี้คือสิเป็นตีนมันพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเป็นเห็ดอยู่โพนเนาะตีนมันพี่น้องเลยเนาะนี่ บนมันจะเป็นสั้นอยู่พี่น้องตีนจะลงมาฮอดพี่น้องสารดายืนพี่น้องประมาณเมตรหนึ่งได้พี่น้องเนาะความลึกมันพี่น้องเนาะ ที่จากทางเทิงได้พี่น้องมันบ่แม่นอันว่า ไอ อันว่ารวมเฉลี่ยวันนี้ ประมาณไม้นะความยาวประมาณสองเมตรพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าตีนมันทำประมาณเมตรหนึ่งพี่น้องเนาะ เมื่อนั้นทางแถวพ่อเป็นขวดกะบ่ไหม้คักบันไดพี่น้องเนาะส่วนมันเนาะ นี่จะเป็นส่วนทานพี่น้องนี่จะเป็นประตูทางออกพี่น้อง เป็นจงประตูไปเนาะ <laughs> สารดาก็เลยได้โอกาสเนาะพี่น้องมาเปิดคลิปกะอยู่ในกวนเตาพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ได้มือหลายบ้านนึกว่าหลายเดือนเติบแล้วพี่น้องเนาะสารดาบ่ได้เอาคลิปลงให้พี่น้องเลย ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมแล้วก็เข้ามารับชมบ่เห็นคลิปสารดาพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ สารดาก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องกันเนาะ กับปีใหม่มาฮอดแล้วกับพี่น้องเนาะก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ จงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งพี่น้องเนาะร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเฮ็ดหยังก็ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเนาะ โดยที่ขาดบ่ได้ก็คือร่างกายนี่แหละพี่น้องก็ดูแลสุขภาพนำแน่เนาะบ่อยู่ใกล้อยู่ใกล้เฮาก็ ดูแลนำแน่เด้อพี่น้องเนาะเฮาก็เป็นห่วงอยู่พี่น้อง <laughs> สารดาก็เป็นห่วงอยู่พี่น้องเนาะก็ได้เป็นห่วง เอฟ ซี อยู่เนาะโดยก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามสารดามาเนาะ โดยก็สารดาก็ยังไม่ได้ไปถ่ายคลิปพี่น้องเลยเพราะว่ายากเบียกหลายเนาะแบบสิเดะ ไอ้สารดาก็เฮ็ดหัวผู้เดียวพี่น้องเลย เฮ็ดหัวก็บ่แม่นสิเฮ็ดแบบ ไอ้มัดเป็นขันบันไลพี่น้องเลย สั้นเป็นนิ้ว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 มันไปตัดไม้อยู่ในอันมาหน้าป่าเนี่ยพี่น้องแต่ละมือเนาะ ตั้งแต่ ไอ้ สิได้เดือนนึงได้พี่น้องสารดาเฮ็ดหัวดิเนาะก็ยังบ่ทันสำเร็จจักทีพี่น้องเลยเพราะว่าเฮ็ดหัวนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องกันเนาะมันบ่คือแบบเฮาซื้อตะนางมาเนาะแล้วก็มา ขุดลักใส่แล้วก็ตอกเหล็กตะปูใส่ไปซั่นน่ะมันง่ายพี่น้องเนาะแต่ว่าเสียที่ก็อยากได้อยู่ตะนางก็บ่มีเงินซื้อเฮ็ดจังไดพี่น้องอยากให้มันสมบูรณ์แบบก็แบบบ่ให้แบ้เข้าได้แล้วก็บ่ให้งัวเข้าได้เนาะ อันนี้น่ะแบ้น่ะสิบ่ได้ปานใดพี่น้อง เพราะว่าบางบางบ่อนบางที่ก็สารดาก็เฮ็ดยังบ่ทั่วถึงเนาะก็รักษายังบ่กุ้มบ่หุ่มพี่น้องกันเนาะ โดยอ่ะพี่น้องว่าบ่ให้จักษาเสียเวลาเวลาเนาะ เดี๋ยวสารดาสิพาพ่อพี่น้องเนาะไปรับชมบรรยากาศอยู่ข้างนอกหรือว่าอยู่ในอันหนองสระพี่น้องเนาะ ก็คือเพื่อเฮาสิเลี้ยงลูกเฮาใหญ่นั่นแหละพี่น้องเนาะก็สารดาก็ เมื่อยหลายพี่น้องเลย การเลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ ก็บ่แม่นมาคนเดียวเนาะก็คือกับพ่อกับแม่นำยังดีแต่พ่อแม่ยังซอยพี่น้องเนาะถ้าว่าแบบสารดาอยู่ตัวคนเดียวแห้งชินักกว่านี้พี่น้องเอ้ยอีหยังก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยยากลำบากแห้งพี่น้องเป็นแม่คนแล้วก็ บ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะพี่น้อง พอมาเจอตัวเองแล้วก็ นักเติบอยู่พี่น้อง <laughs> นักเติบอยู่เนาะอันว่าการเป็นแม่คนนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสารดาจะพาออกไปนอกเลยพี่น้องว่าตอนนี้ก็ มัน ลมกับบ่ค่อยแห้งปานใดเนาะ มันเป็นจังหวะจังหวะพี่น้องเนาะบัดแห้งบัดคอยนะเนาะ ก็ยังไม่ได้ไปทางใดพี่น้องเลย ก็หน้าหนาวนี่ก็ขับรถก็ลำบากอยู่เลยพี่น้องเอ้ยลมพัดลมเพลตอนนี้เป็นเริ่มปากเกี้ยงแล้วเนาะ แก้มกระเตกพี่น้องลมพัดแห้งบุ้ย หน้าแข้งก็ ดำปื้อๆอยู่พี่น้องกันว่ามันล่มเนาะแดนพี่น้องเอ้ย แดนบ่ระมัดระวังเพราะว่าเพิ่นบ่คอยย่างเนาะมีแต่แล่นเอาพี่น้องเอ้ย เจ็บพี่น้องเจ็บโตเนาะ <laughs> เจ็บโต แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละสาวลัดดาก็เลยว่าตัดสินใจว่าสิ ไปหาเลาะถ่ายคลิปเบิ่งก่อนจักมื้อเนาะเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแล้วก่อนพี่น้องก็ว่าสิไปอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ไปจักเทื่อเนาะ <laughs> โอ้ยยากซ่าหลายพี่น้องเอ้ย ช่อง YouTube จนสิปิดเอาซื่อๆเลยเนาะ สาวลัดดาก็บ่ได้เอาคลิปลงได้ เป็นเดือนในช่องเดือนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เอาคลิปลงนี่ คนกันน่าสิเลิกกันละเลิกเบิ่งกันละเบื่อแล้วล่ะ <laughs> เนาะพี่น้อง เฮ็ดแบบเฮากะ ก็คือสาวลัดดาบ่ได้ถ่ายคลิปต่อนี่ก็สาเหตุมันก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะซึ่ง สาวลัดดาก็บ่ได้ค่อยไปหาเงินก็บ่ได้ค่อยได้เติมเน็ตเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยมันบ่มี อัน ได้เอาคลิปลงพี่น้องเอ้ย มันก็ยากหลายแบบอยู่เนาะ คลิปนี่ก็ถ้าว่าเฮาเอาปล่อยลงนี่ก็ ประมาณ ถ้าว่าเติมได้เดือนเนาะ ประมาณอันว่า หกเจ็ดสิบพันจังซี่มันก็ บ่แม่นเรื่องง่ายๆสิหามาได้เนาะ แต่ก็ สาวลัดดาก็ไปหาเขียดบางหันพี่น้องไปหาขุดเขียดเนาะ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินให้ลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ได้ไปบ่ได้ไปสามมื้อเลยพี่น้องบ่ได้ไปหาเขียดเนาะคือ ช่วงนั้นก็เฮ็ดหัวก็เฮ็ดแบบไปหาแน่ ไปหาเขียดแน่เฮ็ดหัวแน่จังซี่พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เฮ็ดเลยเฮ็ดบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ไปหาชื่ออันไปหาเขียดก็พอได้แต่ข้าวต้มขนมให้ลูกพี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อเนาะ เพราะว่ารถก็มาขายเรื่อยตรงเตงตรงเตงอยู่หั่นแหละพี่น้องเตงตรงเตงอยู่หั่นแหละดูก็ได้ก็บ่ซื้อให้ก็บ่แล้วเนาะอยากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ เด็กน้อยกำลังพวมกินพี่น้องเอ้ย ความอยากกินเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยสลานี่ก็ เดี๋ยวจะพาออกไปข้างนอกซะเนาะ <laughs> ถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยมันก็อุ่นดีเลยพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ยินเสียงลมเสียงหยังอีกเนาะ โอ้นี่แหละจะเป็นเฮือนใต้ดินพี่น้องเอ้ยเฮือนใต้ดินมันมาเนาะ น่าสิอยู่สำบายพี่น้อง สำบายค่ะอีดี แบบใต้ดินนี่ก็คือแบบ เก็บเสียงได้เบิดพี่น้องเนาะเฮาเว้าแบบหยังก็ได้ยินทุกส่วนเนาะ บ่ได้ยินลมข้างนอกอีกพี่น้องเอ้ยคักอีดีพี่น้องเอ้ยห้องใต้ดินของสารดา บ้านใต้ดิน <laughs> เอ้ยพี่น้องอะอ่ะสิพาไปข้างนอกซะพี่น้องเนาะโดยเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศอยู่ข้างนอกสักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะคักคักพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปออกข้างนอกเลย เบิ่งลมพี่น้องเสียงบัดนี้ป๊าดทิโท บึ้นบึ้นบึ้น นี่ห้องใต้ดิน บ้านใต้ดินสารดาพี่น้องเอ้ยนี่ คักว่าพี่น้อง ผู้ ได้ที่พอดีเนาะเอากระสอบไปปูพี่น้องนั่งเบ้ากินดีเนาะ <laughs> อยู่ข้างในพี่น้องไอ้นอนป้าคือจะคักหลายพี่น้องอบอุ่นดีเนาะ พี่น้องเอ้ย เหมือนเรื่องง่ายๆไอ้นี่ เพื่อสีปั้นได้นี่กับพี่น้องก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์พุ่นเนาะ กว่าสิได้ขนาดนี้พี่น้องเอ้ยความใหญ่มันกับป้าดโทพี่น้องเอ้ย ใหญ่เบาๆเนาะ ใหญ่ใหญ่ดีเลยพี่น้อง ใช้พื้นเนี่ยประมาณสามรถพี่น้องเอ้ยเนาะ สามรถไถเนาะ พี่น้องผม นี่ บ้านใต้ดิน <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนพุ่นนะ สวนหัวกันเนาะ มันเพมันพังมาเลยพี่น้องเลย หัวพี่น้อง มัดหัวยังบ่ทันแล้วเถื่อ นี่จะเป็นเครือเนาะเครือที่สารดา ไอ้มัดหัวพี่น้องเลยเนาะ ท่านได้ลงไปจุ่มน้ำพี่น้องเลย อันนี้หัวเก่าวะเนาะมันเพมันพังหมดเลยพี่น้องเลยเลย ไม่แบบปอขาดเนาะ ปอที่เฮามัดนี่มันขาดพี่น้องไอ้ปอนี่ นึกว่าเครือนั่นเองทุกคน นี่สารดาตัดไม้ไว้เนาะ นี่อันนี้อันไม้ที่สารดาเฮ็ดพี่น้องเลย อันนี้จะเป็นอันเก่าเนาะยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวเราจะพาเลาะเบิ่งสักพักน้องพี่น้อง นี่ กันโมให้งัวหมุนพี่น้อง หัวนี่กับบ่แม่นง่ายๆเนาะผู้ โทษพี่น้องผู้ มันบ่ได้คุ้งคำซ้ำนี่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ ผู้ ลุมผู้เนาะ สารดาเฮ็ดผู้เดียวเลยพี่น้อง แต่ละมือก็ต้องงมงายงมงายนะมานี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ ความสูงมันกับผู้ กันงัวพี่น้องกันงัวหมุนเนาะหรือว่างัวเต้นนั่นเองพี่น้องเต้นได้เนาะ มักพริกมักพายกำลังเดินงามเลยพี่น้อง อะไรมักพริกอะ ปลูกหลายเนาะประมาณร้อยกว่าคุมพี่น้องเลย หรือว่าร้อยกว่าต้นนั่นเองพี่น้องให้ได้มักทั่วกะกำลังเกิดเนาะมักทั่วพี่น้อง มักทั่วพี่น้องคือมักทั่วเนาะ ผู้ยาวเหยียดจนฮอดปุ๊พี่น้องเลย เริ่มต้นตั้งแต่พี่ ยาวจนฮอดปูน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 ชุดผู้พี่น้องเลย เนาะ <laughs> นี่แหละย่างละคู่กับแม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องเลย ทางนี้จะเป็นตอมักแตงพี่น้องเลย มักแตงกับซองสองร่องเนาะ จะเป็นสองร่องนั่นพี่น้องเลย ลองอันว่าตัวนั้นแล้วก็ตัวนั้นตัวนี้ก็คุ้มค่านี่เนาะหมักถั่ว หมักถั่วนะคุ้มค่านี่พี่น้องเลยคุ้มค่าบางนี่ จุดหับผูเนาะยาวผู ทางพุ่นก็จะเป็นไอ ทางพุ่นเนาะ เดี๋ยวสาวราชีไออันนี้มาให้เบิ่ง ชูมมาให้เบิ่งเนาะ ท่านั้นจะเป็นมะกะโพดนะพี่น้องแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นมะมูเนาะ มะมูก็หาก็เริ่มตามเครือพี่น้องเลย แล้วก็มันแก้วเนาะสลัดาปลูกพี่น้องเลย นี่หัวสลัดากับพี่น้องเลยผู้ บ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะ เพื่อจะเฮ็ดแล้วกับพี่น้องเลย พี่ร้านนี่กะ จนกว่าจะอ้อมน้องนะพี่น้องผู้ ผู้ โอ้ยพี่น้องเลย บ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะทุกคน น้ำนองสาก็จะบกเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ น้ำนองสารลาก็จะบกเลย มันหัวพี่น้องน้ำหัวเนาะ ว่าน้ำหัวน้ำซึมนั่นเองทุกคน น้ำก็ยังเหลือบ่หลายอยู่น่ะ ผู้ยังล้านนั่นพี่น้องเอ้ยทางพังน่ะเนาะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเมื่อยผู้เดียวพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละวัน งมงายงมงายอยู่ตามหัวน้ำสวนนี่แหละเป็นเดือนสองเดือนยังบ่แล้วอยู่ แม่จีเฮ็ดแบบขันบันไดสิเนาะ ถ้าว่าเฮ็ดเฮ็ดขันบันไดสิง่ายพี่น้องขันบันไดขึ้นไปสิเนาะ แบบสิ มันบัดงัวเอาหัวมันซบเข้าบัดนี้พี่น้อง หมุนบัดนี้ บ่ได้พี่น้องเลย งัวหมุนบ่ได้เรื่องก็เลยเฮ็ดแบบซี่พี่น้องเลยความสูงมันกับปู ปู มันเป็นเรื่องง่ายๆโอ้ยพี่น้อง อ่า ต้นมะฮุ่งกะ นี่พี่น้องเลย มะฮุ่งกะมี ตอนนี้เริ่มสิเบิดปานมันเลยพี่น้อง แล้วว่าเบิดดาดูมันเนาะก็เป็นอยู่แต่ว่าบ่หลายพี่น้องเลยตอนนั้นเอ๊ะพี่น้องเนาะ เป็น บ่เบาพี่น้องเลย ต้นก็จังฮักจากเพ นี่มะฮุ่งนี่ก็ยาวๆพี่น้อง ยาวคักจับ นี่ยังเหลืออยู่แต่บ่หลายพี่น้องมะฮุ่งกะ ต้นนั้นน่ะป๊อพี่พี่น้องผู้ สุกเบิดต้นเลยสามหน่วยสี่หน่วย สุดยอด อันนี้จะเป็นมะเพชรเนาะต้นเก่ามันพี่น้องเลยก็ยังได้เก็บได้กินอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ได้กินช่วงตอนนี้แหละพี่น้องเลย ได้กินตัวนี้แล้วเนาะพริกกับเพชรมันทำกันเลย งัวหมุนพี่น้องเลย ผู้ยังบ่ทงพี่น้องเอ้ย ผู้ยังยาวเหยียดผู้ อ้อมไปทางนั้นอีกลงพุ่นอีก แล้วก็ไปภาคนั้นอีกวันนี้โอ้ยเนาะไม่เรื่องง่ายๆเนาะ โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยบอกมาแล้วเมื่อยรถพี่น้องเลย <laughs> ในงัวหมุนนี่นะมันขาดพี่น้องเนาะปอมันขาด มันมันดมหัวมันกระหมุนแล้วได้งัวพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องกับบ่มีหยังหลายบัดนี้กะ มาถ่ายภาพบรรยากาศเฮ็ดสวนให้เบิ่งพี่น้องเนาะ แล้วว่าเฮ็ดหัวนั่นเองทุกคนเลย อืมโอ้โมเมนต์เรื่องง่ายๆผู้ผู้ ความยาววันพี่น้อง <laughs> โอเค ทุกคนก็จะประมาณนี้พี่น้องเนาะวันนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ทางสารดาก็จะได้ขอตัวลาไปแล้วเนาะ โดยเอาไว้พบไปพ้ออีกคลิปหน้าเด้อเนาะ โดยบ่ฮู้ว่าสิ พบพ้อกันอยู่ไสบัดนี้พี่น้องเอ้ยจักสิพบพ้อกันอยู่ ไปถ่ายคลิปข้างนอกหรือว่าสิพบพ้อกันอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเนาะ <laughs> น่าจะอยู่ไฮอยู่หน้านี่แหละพี่น้องเนาะเพราะว่ามันกะ สิได้ขอดมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิลงขอดมันผู้ ดุมผู้ โอ้ย ยากหลายพี่น้อง บ่มีคนนี่ก็เมื่อยพี่น้องเนาะทั้งแต่พ่อเพิ่นก็เจ็บมักขลังเนาะมักขลังบวม ทั้งแต่แม่เพิ่นก็เจ็บท้องมดลูกหดน้ำหาบน้ำหดพักหดหยากก็บ่ได้ มีแต่เท่าระดากับสาวพ่อนี่แหละเฮ็ดได้แน่สักหน่อย หนักๆเลยก็จะมีจะมีสารดายแน่บ่ค่อยได้มันเจ็บน้ำเพิ่นนะพี่น้อง ทั้งแต่พ่อแต่แม่ไปก็มีแต่โหอันโรคมาโลมาโฮมเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อย สารดาก็เมื่อยน้ำเพิ่นอยู่ เป็นจังไดเนาะพญาโลคา ไขมันพี่น้องเอ้ยเฮาก็ห้ามบ่ได้เนาะเรื่องนี้พี่น้องเอ้ย ห้ามความเจ็บความตายห้ามบ่ได้เนาะ <laughs> โดยอ่าสำหรับคลิปนี้ทางสารดาจะขอตัวไปแล้ว โดยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี